ก่อนหน้าที่มิตรชัยบัญชาจะเจอเพชรลานั้นนะครับ มิตรชัยบัญชาเล่นหนังประมาณ 266 เรื่องกับดาราผู้หญิงคนอื่น เช่น ปริศนาชบาภัย เรวดีศิริวิไล อมราสวานนท์ พิสมัยวิไลศักดิ์ โสภาสถาพรเป็นต้นนะครับ มาพบกับเพชรลาชาวราชในหนังเรื่องแรกคือบันทึกรักพิมพ์ชวีปี 2505 เพชรลารักมิตรชัยบัญชามากในฐานะพี่ชาย มิตรชัยบัญชาถึงแม้จะแอบชอบเพชรลาแต่ก็ไม่สามารถชอบได้เพราะเพชรลาชอบมิตรชัยบัญชาในฐานะพี่ชาย ในชีวิตจริงมิตรชัยบัญชาก็เลยต้องปกป้องน้องสาวจากคนเจ้าชู้ แต่ในหนังทั้งสองคนเล่นเป็นพ่อแง่แม่งอนคู่รักกันนะครับ ทั้งสองเล่นหนังด้วยกันนานมาก ถ้านับนะครับ น่าจะประมาณ 166 เรื่อง อย่างเช่น แสนรักนกน้อย มนรักลูกทุ่งอินทรีทอง และนี่คือคู่จิ้นคู่แรกของเมืองไทย มิตรชัยบัญชา เพชรลาชวราช